ขึ้นสวัสดีค่ะ
จ้า จ้า
ผ่านมาหลายกำนันแล้วเนาะ
ได้ยินข่าวว่าแม่ฝัน
ได้ยิน
แต่บุกหมู่บ้าน
จ้าฝัน
ฝันว่าจะได้แม่
ฝันว่าอั่น
แต่มีบ้าน
ไปเลี้ยงยาพ่อใหญ่ปลัดวังก่อน
หมู่เดียว เดี๋ยวนี้มันสี่หมู่แล้วเดี๋ยวนี้มันแบ่งออกเป็นสี่หมู่
หัวหน้างานเพิ่นพาไปเลี้ยงบัดนี้อั่น
แต่ก่อนมันหมู่เดียว
ยามมื้อแลงมาไปเลี้ยงมาแล้วยามมื้อแลงมาแม่มานอนฝัน
บ้าน จานที่กัน สามหมู่
ฝัน
ฝันว่า อั่น
ต่างกันแต่หมู่
เห็นหลวงพ่อบอกว่าให้ อั่น
บ้านจานหมู่หกบ้านจาน
ยายไปซื้อยาสูบมาให้สูบแหน่
ค่ะ
ฉันก็ย่างแม่ก็ย่างไปซื้อบัด
อืม
ย่างมาซื้อบัดเห็นเลขเดินย้อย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 มาเห็นคักแท้ๆผันแม่น อั่น เลขหนึ่ง
โอ้ฝันเมื่อคืนนี้บ่แม่
ฝันเมื่อคืนนี้อือ
โอ้ ปู่เพิ่นเข้าฝัน
ว่าเป็นเลขหนึ่งบัดนี้แม่ก็มาถามลูกว่าเอาหนึ่งเอาใส่กับหยังล่ะ แม่ก็เห็นแต่ อั่นเก้าหกหนึ่งหั้นแหล้วก็เลยว่าจั่งซี้
โอ้เก้าหกหนึ่งบ่แม่
จ้าเก้าหกหนึ่ง
ค่ะ แม่นบ้านเฮาอยู่บ่ที่เขาเจ้าบอกว่าถึกเป็นล้านถึกมาจากงวดแล้วแม่
แม่น ถึงมาสามงวดแล้ว
โอ้งวดนี้จะเป็นงวดที่สี่เนาะ
จ้า เป็นงวดที่สี่
แต่ว่าส่วนตัวแม่นี่มักตัวใดแม่
เดี๋ยวนี้บ่
แม่น
แม่ก็มักหกหนึ่ง
หกหนึ่งเนาะตัวเดียว
จ้า
ถ้าแม่นสามตัว
สามตัวก็สิเอาเก้าใส่เก้าหกหนึ่ง
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
แม่สวัสดีค่ะ
นี่อัน จ้าหวัดดีจ้า
อันจะฟ้าวถามหมู่แหน่
ค่ะสวัสดีจ้าคุณแม่จ้าแม่ซื้อหยังเนาะ
สวัสดีครับ คุณแม่
คุณแม่หยังเนาะ
แม่ชื่อคำพันธ์พลพันธ์
โอ้คุณแม่คำพันธ์โอ้ใกล้ๆไอ้
คุณแม่คำพันธ์
ใกล้ๆคำพ้องตัวไหนเนาะ
เออใช่
ใกล้ๆคำพ้องหว่าโอ้
เออ
ย
พอได้พอได้
มื้อวานนี้
ห้าบาทสิบบาทก็เอาตัวนี้
น้ำจากน้อยนะพอได้ทางหลักสิบบาทนะ
หัวหน้าโซลาร์เซลล์เพิ่นสิ
ค่ะ
ติดงานเพิ่นสิแล้ว เพิ่นก็เลยเอามาเอาแม่ไปเลี้ยงยาพ่อใหญ่ปลัดวังกับปู่
อ๋อ
อืม
ขาวปู่ดงขาวล่ะ
ค่ะแม่
ครับ
ที่วังปลัดบัดนี้เลี้ยงเพิ่นแล้ว เพิ่นก็เลยว่าขอโชคเพิ่นก็เอาธูปมาจุดเอา
ค่ะ
ธูปมาจุดก็ได้ตัวเก่าอีกแหม
ทูบอันจุดเทียงท้ายตัวเลขบ่แม่
แม่น
อ๋อครับ
เพิ่นก็ได้ อั่น ตัวนี้เพิ่นได้สี่สามหกกับสามหก
เลขทูบ
อันนี้แม่
หกสามอยู่คือเก่าได้ตัวเดียวกัน
อ๋ออันนี้
โอ้
อยู่คือเก่า
อันนี้แม่เว้าเรื่องเลขธูปเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เลขธูปมื้อวานไปเลี้ยง
แม่
แม่ไปจุด
อั่น
อันแม่ไปเลี้ยง
ธูปอยู่ไส
ไปเลี้ยงปู่ประหลัดวัง
แม่นไป
โอ้จ้าแม่
บัดนี้เลยไปจุดธูปพร้อม
ไปจุดธูปขอพรขอเพิ่นพร้อม
อืม
จ้าแม่
ปู่ประหลัดวังนี่เพิ่นเป็นศาล
บัดนี้ แม่นเป็นศาล
อันประจำหมู่บ้านเนาะแม่เนาะ
ประศาลประจำหมู่บ้านนี่ล่ะ
อืม เมื่อ
มอง
ผู้ใด
วานแม่จั่งใดค่อยได้ไปเลี้ยงเพิ่น
นี่บ่ที่เพิ่นว่าแม่นๆ
แม่ก็กับพ่อก็ทายกเพิ่นก็
โอ้เพิ่น
ผู้ใดมาก็เอาแต่แม่สองคนนี่ไปเลี้ยง
โอ้เป็นผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ
อืม
จ้า
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยไปขอจุดธูป
ค่ะ
อันหัวหน้างานเพิ่นนั่น
อืมครับ
ค่ะ
จุดจุดธูปแล้วมีธูปไหม้ลงมาไหม้ลงมาจั่งใดเขามี อั่นสามหกมาอีก
อืม
อือ
มีเลขหยังแน่แม่
มีเลข
เลขธูป
สี่แล้วก็เลขสามเลขหก
โอ้สี่สามหก
อืม
สี่สามหก
อัน มื้อวานนี้แหละตัวเพิ่นจุด
เลขธูป อืมครับ
มันก็มาได้ตัวเดียวกันกับเพิ่นได้มาอีก
โอ้ครับ มันตรงกัน
ก็หม้องเดียวกัน
อืมอันนี้แม่เว้าเว้าให้ฟังก่อนซื่อๆเนาะ
อันนี้แม่เว้าให้ฟังก่อน
ค่ะ
ส่วนบ่หันน่ะเห็นแม่ว่ามีความฝันอิหยังนี่แม่ครับฝันจั่งใดเนาะบัดนี้
โอ้ ฝันอยู่มันหั้งฝันได้เลขตัวเดียว
ฮะ
อื ม
ฝันบ่ได้หลาย
แม่แม่ฝันว่าจังใดเว้าความฝันให้ฟังก่อนแน่ครับ
แม่ฝันเห็นหลวงพ่อมาอยู่นี่ล่ะมาอยู่วัดเก่านี่
อืมฝันเห็นหลวงพ่อ
เออบัดนี้เลยว่า อั่นเพิ่นอยากสูบยาเพิ่นว่าไปซื้อยาสูบให้พ่อแหน่
ค่ะ ค่ะ
อืมแม่ก็ไปซื้อซื้อมาแล้วเพิ่นเห็นเลขแล่นยั่วๆอยู่เพิ่นแนมเห็นตั้งแต่เลขหนึ่งตัวเดียว
หืออิหยังก็ยั่วๆงั้น
เราว่าเห็นเลขแล่นย่วยย่วย
ยั่วๆนั่นเลขมันแล่น
เห็นเลขแล่น
เลขแล่นย่วยย่วย
เออ
ยั่ว
ย่วยในความฝันนั่น
แต่ว่าแม่แนมบ่ทัน
ๆอีแม่แนมบ่ทัน
เห็นตั้งแต่เลขหนึ่งตัวเดียวแม่สิไปใส่กับหยังน้อเพิ่นว่าเว้า
เอา บาทนี้
หือ
ปริศนามาแล้วเด้อบาทนี้
เฮ็ดจั่งใดน้อ
เออก็เลยว่า อั่น เอาให้ลูกฟังอยู่ว่าสิเอาเลขหนึ่งมาใส่กับหยังอะล่ะซั้นน่ะเอามาใส่กับหกเขาว่าจั่ง
ค่ะ
โอ
ซี้
โอ้
เอาห้ลวงพ่อเนาะหลวงพ่อบอกเจ้าไปซื้อยาสูบเนาะเขาว่า
เออต้องต้องต้องตีไปฮอดหลวงพ่อพุ่นเด้แม่
ค่ะ เอาแม่เล่าให้มันจบซะก่อน
เอา หลวงพ่อบอก อั่นให้แม่ไปซื้อยาสูบมาให้
ครับ
เพิ่นอยากสูบยาเพิ่นว่า
ก็หลวงพ่อก็เป็น
ในความฝันเนาะ
ค่ะ
เก่าแล้วตัวหลวงพ่อเฒ่าแล้วแหม่
อันนี้ความฝันหือ
เนาะ
แต่ว่าแม่เห็นเลขเรียนมาบัดนี้
เห็นแลกเลขแล่นยั่วยั่วอันนะคือกดว่าคือจั่งอั่นในอิหยังแล่นมันนั่งเอาแนมไปเห็นสุดท้ายเห็นเลขหนึ่งตัวเดียวแม่ว่าจั่งซี้
อืม
เห็นแล่นหลายตัวอยู่แต่ว่าหากเห็นตัวเดียวชัดที่สุด
เอาก็หลายตัวเห็นตัวเดียวจ้า
เห็นตัวเดียว
คือเลขหยังแม่
เห็นชัด
เห็นชัดเลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
ตัวเดียว
เอาวิ่งหนึ่งก่อนเด้อพี่น้องเลขแลนเด้อเพิ่น
เท่านั้นล่ะ
แลนย่อยๆมานี่เนาะ
แล่นคักแล่นยุ่ยๆแต่ว่าเห็น
เออ เห็นตัวเดียวจำได้ตัวเดียว
จำได้ตัวเดียวชัดๆแต่แสดงว่ามันแล่นหลายอยู่
จ้าจำได้ตัวเดียว มันแล่นแล่นแล่นหลายยั่ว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 มาอยู่แต่ว่าแนมไปืสบกับเลขหนึ่งตัวเดียวพอดี
อ ม
อืม
อืม
อืม มันก็เลยบ่มีคู่มบ่มีคู่ก็สิเอาหยังใส่ล่ะล่ะซั้นดอก
แม่ถามไผจ้ะ
ถามลูกหมู่นี่ล่ะ
โอ้ถามลูกๆนี่
อืมมา
หลัง
ถามลูกๆ
มาเว้าให้ลูก
จากฝันแล้ว
มาแก้ความฝัน
ฝัน
มาเว้าให้ลูก
เออ
แล้วมาเว้าให้ลูกฟัง
ฟัง
ลูกก็ว่าบ่เอามีแนวใส่ก็เอา อั่นหกใส่ตั่วแม่เพิ่นว่า
อืม
พระแม่ฝันเห็นพระนี่พระน้ำอีหยังถ้าแม่นเพิ่นตีเป็นตัวเลขนะแม่
โอ๊ยพระก็สินำเด้แต่พระก็
เก้าบ่
จัก
ตัวใดแม่แน่ข้างหลังอีพ่อว่าตัวใดพ่อ พ่อพระน้ำหยังจ้า
ภาคเจ็ดเด้เนาะ
เออ
แน่
ภาคเจ็ดเด้
พระเฒ่า
ผู้หนึ่ง
พระเพิ่นก็ถือ
ก็เก้า
เจ็ด
ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะ
แน่
อ่า
อืม
อีพ่อแล้วว่าพระเฒ่ากับเก้าพระผู้เฒ่าได้บัดนี้
เออก็พระผู้เฒ่า
พระหลวงพ่อนั่นแหล้วหลวงพ่อเฒ่าก็เก้าตัว
หลวงพ่อ
นั่น
เก้าหนึ่ง
องค์นั่น
อืม
เก้าหกหนึ่งว่ะ
นั่นแหมพ่อใหญ่
เก้าหกหนึ่งนั่นแล้วตีให้นะ
เออตีไปแล้วนะเก้า
อ่าน
เอาบาดนี้
หกหนึ่ง
เออ หลวงพ่อมันก็มันก็เป็นผู้ชาย
เออ
เออ
อืมพระ
อืม มันก็สิมีเก้าหกหนึ่ง
บางคนมันก็ตีอยู่ ตีพระเป็นหกอย่างสี่ก็มีแล้วคนมัน
โอ้
แม่น
แต่ละ
ค่ะ
บางคนก็ตีเกตมัว
ก็ คนเฒ่าแหมล่ะบ่แม่นพระหนุ่มเดะ
ค่ะ
พระนุ่มก็เก้าอยู่เดียวพระเฒ่า
คน
อืม
ก็เก้าอยู่เดียว
พระเฒ่าเพิ่น
อืม
แม่พ่ออยากสูบยาไปซื้อยาสูบให้พ่อแหน่เพิ่นว่าบัดนี้พอมาฮอดเรือนแม่ใหญ่กวงอั่นลูกสาวเพิ่นก็แม่แม่มานุ่งเสื้อผืนใหม่เพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
อืมก็สิแม่นผืนนั้นตั่วบ่ได้นุ่งอืมแม่ก็ฝันส่ำนั้นล่ะฝันเห็นนั่นเลขแต่ว่ามันมีเห็นตัวเดียว แม่ว่าสิเอาใส่กับหยังมาฮอดบ้านลูกก็ว่าเอาเก้ากับหกใส่ตั่วแม่เพิ่นว่า
ฝันเห็น
อ๋ พ่อเราตีให้แล้วว่าหัน
เออ เออเก้า
เก้าหกหนึ่ง
ก็มีส่ำนั้นได้ส่ำนั้น
หรือว่า FC ที่รับชมอยู่
อืม
ฟังความฝันแม่แล้ว ไปตีเอาเองก็ได้เนาะครับ
แม่น
แมน
อย่าไปตียากจังวะ
แต่ว่าผู้อยู่ในผู้อยู่ในคลิปนี่
ครับ แต่ว่าแต่ว่าพ่อเรานั่งเว้าอยู่น้ำนี่แล้วว่าให้เก้าหกหนึ่งว่าซั่น
พ่อพ่อก็ทายกพู้น้
คุณพ่ออยู่ขางๆนี่ตีให้แล้ว เพราะว่าเพิ่นกะ
เออ
แม่นเพิ่นก็ไปนำกันแหม
มักโชคลาภคือกันเพิ่นตีแม่นเนาะ
เพิ่นไปเลี้ยงนำกัน ไปเลี้ยงกับ
อ๋อ
อ๋อพ่อกับแม่นี่ไปน้ำกันไป
แม่ จ้า
เลี้ยง
ไปเลี้ยงนำกันเพิ่นก็เลยตีให้กันอยู่แต่พู้น
แม่นก็ไปเรียกน้ำกันนั่นแหละ
อ๋อ
ก็มีหยังเพิ่นก็มาเอิ้นเอาสองเฒ่านี่ล่ะไป
อืม
เลี้ยง
เป็นผู้เฒ่าคู่บ้านคู่เมืองอยู่นี่เนาะ
ย่าพบใหญ่จ้า
จ้ะ
ก็
แสดงว่าเพิ่นนี่
บ่มีเออ
แม่ แสดงว่าเพิ่นนี่สิให้โชคซุมพ่อซุมแม่เนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นให้มาจักงวดแล้วก็ค่ะจักงวดแล้วปู่
สาม
เขียนเลขถูกน้ำนะ
แต่ก่อนแม่เคยไปจำแม่ก็ได้
สามตัว
ได้สามตัวแม่ก็ได้ มาบอกลูกลูกก็
อืมเอาสามตัวแม่ก็เคยได้บ่ค่ะ
เคยได้
อ๋อ
มาบอกลูกลูกก็ถือกันแซวคือกัน มาหั้งโดน
อืม
ได้จั่งใดแม่
ครับ
ได้ในธูปเราไปจุดนี่ล่ะ
โอ
โอ้เอ้อเอาลืม
สามตัวแตก
ว่างหันอันเลขทูบแม่บอกว่าไปจุดได้ตัวใดก็
ก็นี่ล่ะ
สี่หยังก็
อัน
สี่สามหก
สี่สามหกเอาเขียนเขียนน้ำแน่
สี่สามหก ตัวสี่นั่น
อืม
อันนี้เลขทูบเด้อ
แม่ใหญ่นั่นเพิ่นเอามือไปตอดลงมันหัก
สี่สามหก
อืม
บัดนี้มันเหลือแต่อันสามกับหก
เอาคือ
เอา
ตัวเลขตรงกันแท้กับไอ้ผู้ลูกสาวบอกว่าให้เอาหกใส่เนาะ
จั่งว่าก็ว่า แหมมันตรงกันก็เลยบัดนี้ก็เลยบ่จักสิไปซื้อตัวใดซั้นดอก
ค่ะ
เทิงบนเทิงล่างอะล่ะ
อืม
อืม
งวดนี้ก็สอบใส่บ่พอแล้วว่า
อืม
อืม
เก้าหกหนึ่งนั่น
แม่นบ่พ่อ
เก้าหกหนึ่งค่ะ
ตัวละ
เอาไทยอุ้มรถเกี่ยวมาเลยแล้ววะ
ตรงกันกับเจ้าเนาะ ตรงกันเลย
อืม
นะคะอืม
เออ หัวขาดแม่ใหญ่แม่ใหญ่นี่เอามือไปปัดลงมันแต่ว่ามันบ่ขาดขาดแต่สี่บัดนี้มันก็ไหม้ลงมาไหลไหม้
อืม
ถ้าปกตินี่มันสิลงไปเหมือนเลยเด้
ลงมา มัน
เก้ามาแรงตัวนี้
เออ ล้มหัวสักพู้นแหล้ว
ถ้าแม่นบ่ถ้าแม่นบ่อันนี้นะ
โอ้ยหกมาแรง
เขียนหกสามเลยพี่หกสามนะ
หัวหน้างานเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็ปีบเลยล่ะเนาะมันได้ตัวเดียวกันแหมั
ว่าจะได้แม่ห วหน้างานว่าจะได้แม่
หัวหน้างานเพิ่นว่าถูกแท้เพิ่นว่าได้ตัว
ฮะ
อ่า
เดียวกันแท้นี่เพิ่นว่า
ตัวเดียวกันตัวใดแม่ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันกับหมู่เพิ่นเอามานี่แหม
หัวหัวหน้างานเพิ่นเป็นผู้จุดธูป
สามหกหกสามนี่บ่
จ้า
อ๋อ
มันก็ตัวเดียวกันเพิ่นก็ว่า
หกสาม
เอาละวงกลมเลยพี่
โอ้ ถูกแท้เพิ่น
เอา มา พี่น้องถาเบิ่งโดนแล้ว
อ้าว
กัน
ลงลงพิมพ์พิมพ์ซ่าแน่จักหน่อย
แม่กันไว้อยู่บ่เก้าสามนี่
เพราะว่า พิมพ์อย่างงาม
เก้าสาม
สามหกนี่กันไว้อยู่บ่เก้าสามเฮาจังใด
สิกันไว้ตั่ว
อ่ะเขียนกันละเขียนเก้า
อืม
แสดง
สามแล้วก็ขีดเส้นใต้ไว้
ครับ อืมแสดงว่าปูมาย้ำให้เนาะครับแบบนี้เนาะ
เนาะพ่อ
เขาจะให้รวยเบิดบ้านนี่บ่แม่
แม่นก็ยังว่าเห็น
ตลกตัวนี้ก็บาด
เลขหนึ่งเนาะ
ฮะ
เลขหนึ่ง
แม่น
โอ้เลขหนึ่งอย่างชัดเลยซั้นดอก
เก้าหก
ผู้บ่เคยซื้อก็ซื้อนะบางเนาะทำนออกตัวได้มาผู้เฒ่าลุก
มันสิออกเก้าหกหนึ่งหั้นล่ะ
เอา
เอามาพาดก็ลุกขึ้นเต้นได้เนาะ
เอาสำนั่นละกันไว้
กันไว้
เห็นบ่
เพื่อหกมันเป็นเก้า
กันมันออกตัวนี้กับผู้เฒ่าเกิดเป็นสาวเหมือนเดียว
แต่ว่าในความฝันแม่ก็มีเก้าอยู่
ครับ
เออ
รวยกันเบิดบ้าน
ครับ
ครับ
อ่ะ
เตรียมเครื่องเสียงเลยบ่ครับมาดิ
โอ้ยเก็บพอแล้วบ่
บ่ ทางแซมแจมพร้อม
อ่ะให้แม่ให้โชว์ให้ FC เบิ่งหน่อยค่ะ
ค่ะ
อ่ะครับ
เอ้า
เอาตั้งไว้
อ่าแม่
คือหลาย
ตักแล้วนะ
หรือ
เอา
ทั้ง
หรือ
ตั้งไว้เลย
ลูกไผ่เขา
ว่างไว้ตักก็ได้แม่
แม่เอาตั้งไว้สั้นสั้นไว้ข้างล่างนี่ก็ได้
สิว่าทั้งลูกไผ่ทั้งยาแต่เขาสิว่า
ครับ
ครับ แม่ตั้งลงก็ได้ ตั้งกับพื้นเลยก็ได้ครับ
เออเอ็น
คุณแม่ประหลัดวังนะครับ
จังสั้นก็ได้ครับครับ
เขียนว่าแม่
อ่า
อืมคุณ
ซื่อๆนะครับ
พ่อปลัดบ้าง
แม่ยังนอนเราบอกซื้ออยู่ได้แล้วบ้างขนาดแม่คำ
แม่ยังแม่
แม่คำพันธ์
พัน
อ่ะเขียนชื่อ
เออแม่คำ
แม่คำพัน
ให้ครบก่อน
พัน
เดี๋ยวได้แม่เด้อ
มันจะได้แบบจำได้
แม่คำพันคนฝันแม่นเด้บัดนี้
คำพันธ์เออ
คำพัน
แม่คำพันธ์
แม่พบยืมมามาเขียนซื้อแม่เนี่ยแต่ก็แม่ซื้อเมื่อ้กี้
โอ เหนื่อย
อ้
อ๋อ
โอ้
าว
แม่ของเรา
คนซื้อคำพ้องก็ยังมีตัวนั้นเนาะ
แม่ของแม่คำพันธ์น่ะชื่อแม่คำพอง
จ้า
อ่า
เอา
ว่าไอ้ายพองพองกับมาไทยเด้อมือนี่
ไอ้พ้องพ้องกันยังว่าคัน
เออ
โอ้ คือใกล้กันกับคำ
อ่าพี่น้อง
ครับ
พ้องแท้ว่าสั่นนะคะ
แคปได้แคปนะครับเนาะเป็นแนวทางนะครับ
ต้องคนค่ำก็มานํอยู่
ครับ
อืม
เป็นความฝันของแม่คำพันธ์นะครับ
เก้าหกหนึ่งเด้อ
ฝันได้เก้าหกหนึ่งนะครับก็ตัดออกมาให้ก็จะมีหนึ่งหกหนึ่งเก้าน้ำ
กระซิบ
จ้า
ส่วนสี่สามหกนั่นเป็นเลขทูบที่อ่าหัวหน้าสร้างเนาะที่เพิ่นมาก่อสร้างเอ่อเฮ็ดไอ้เฮ็ดหยังก็ครับ
จ้าหัวหน้างานสะ โซลาร์เซลล์เพิ่น
โอ้เฮ็ดแผงโซลาร์เซลล์ไอ้
จ้าเพิ่นพากันไปเลี้ยงเพิ่นก็มาเอิ้นแม่ไป
ไอ้เป็น เป็นเป็นน้ำเนาะเป็นไอ้เป็นถังน้ำเห็นเห็นถังน้ำอยู่หั่นเนาะ
ค่ะ
อืมครับ นี่เพิ่นจุดธูปได้สี่สามหก
แม่น
ก็เพิ่นเขียนให้หกสามตัวหนึ่งอ่ากลับกลับให้พร้อมตัวนี้ แล้วก็เพื่อหกเป็นเก้าก็เขียนกันไว้ตัวหนึ่งเป็นเก้าสามเนาะ
เก้าสามกันไว้ ค่ะ
จ้า
วันนี้ไปใส่
อ่ะขอบคุณค่ะ
อยู่ตรงนี้เนาะครับเนาะ
โอเคครับผมอ่าขอบคุณคุณแม่
ขอบคุณคุณแม่ค่ะ
คำพันธ์
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ